ใช่ไหมครับคได้ครับหแนะนำตัวแล้วก็ทักทายหน่อยครับได้ครับสวัสดีพี่ๆคทุกคนนะครับผมกลับคณะวุ้นนะครับยินดีที่ได้กลับมาเจออีกครั้งนึงครับผมเป็นยังไงครับวันนี้ได้มาร่วมเปิดงาน้โอ้ดีใจมากตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าผมเป็นแฟนเลโก้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมพอมีโอกาสได้เห็นเลโก้เติบโตยิ่งใหญ่เปิดช็อปใหม่เรื่อยๆก็ดีใจกับเลโก้แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วยครับ อยากให้กรับนะครับฝากถึงเลโก้เนี่ยันานไปให้กับแฟนก็สำหรับใครที่ผ่านแว่พามาแถวนี้ก็สามารถแวะมาชมช็อปใหม่ของเลโก้ได้นะครับผมก็จะมีแลนด์มาร์คเป็นรถเข็นสตรีทฟู้ดของไทยเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะเป็นไงก็สามารถแวะมาชมกันได้นะครับผมเผาด้วยเลโก้ครับ นักข่าวถามต่อเลยครับครับเราแล้วถ้าแฟนคอนมาสองปีห้องปีงบ้างครับไปอยู่ข้างในไปเป็นเกย์ทีเต้เป็นไงบ้างครับอ่าก็สนุกดีครับผมสนุกเป็นแฟนแฟนขับน่ารักครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบน้องๆพี่ๆนึกถึงครับผมก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันเพราะว่าตอนแฟนคอนเมื่อ ปลายปีที่แล้วผมก็เชิญทั้งหลิงแล้วก็น้องอมไปขึ้นด้วยครั้งนี้เขาก็เชิญเรากลับไปก็ดีใจมากๆครับอุบไ่นานไหมครับตอนแรกหลายคนลุ้นว่าเกจะเป็นใครเนยก็อุบไว้นานไหมก็ประมาณเดือนหนึ่งครับผมก็ติดต่อประมาณเดือนหนึ่งครับผมคือตอนแรกที่เขาเ็ติดต่อเขาเฮ้ยเป็นเพื่อนนิดหน่อยดิตอนเป็นเอนเสิร์ฟเองเนี้ยเซเยสเลยมาเคลียร์คิวเซเยสเลยเซเยสเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือผมก็เคยชวนเขาขึ้นมาขึ้นแฟนคอนผมแล้วครั้งนี้ผมก็อยากจะเออ กลับไปแฟนคอนเขาบ้างครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนนึกถึงแล้วก็อยากไปอยากไปอยู่ในโมเมนต์อยากอยู่โมเมนต์นั้นแล้วกันอยากเห็นความรักจากแฟนคลับที่มอบให้ทั้งสองคนด้วยครับอย่างคนที่เราได้เห็นการรับตบคือเตรียมอะไรบ้างเตรียมตัวก่อนเต้แค่ดูท่านเองก็ก็ฝึกร้องเยอะๆฝึกแรปเยอะๆท่องเนื้อเยอะๆครับผมขนาดขนาดท่องเนื้อเยอะบนเวทียังร้องผิดเลยอ๋อแล้วอาจจะมีอยากจะมีเสิร์ร่วมกับแฟนหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ร้องผิดจริงครับ ก็จะเป็นเลยเราวัคซีนของเราคือมันเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขมากเลยใช่ใช่รู้สึกแฮปปี้ละกันเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราเราอยากจะมีโอกาสได้ร้องด้วยเราก็เลยเสนอทางทั้งสองคนไปว่าโอเคไหมถ้าเกิดอยากจะร้องเพลงนี้ทั้งสองคนก็แบบโอเคเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นครับรับพี่เบสคนแรกนะครับที่พิมอ๋อใช่ครับผมเป็นคนแรกครับกดดันไหมครับตอนแรกที่เขาบอกว่าจะเป็นกดดันกดดันมากเพราะด้วยความที่ หน้าตรงนั้นมันไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยนะครับเป็นแฟนคลับที่มาหาลิงออนด้วยแล้วแบบมันจะต้องมีสเตจที่แบบเราโชว์เดี่ยวคนเดียวด้วยมันก็อาจจะมีความกดดันนิดน,นึงแต่แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนน่ารักครับแฟนแอินเตอร์ให้การตอบรับดีมากดีมากแชร์ทั้งแบบอะไรมากเลยใช่ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูแลครับดีใจดีใจมากๆจริงๆขอมาถามนิดนึงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมมีงานเซอร์ไพรส์ต่างประเทศอีกแล้ว มีอะไรไหมมีมีใช่ไหมเห็นบอกว่ามีเตรียมมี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 เขาหลุดมามีแต่ยังบอกไม่ได้ครับเราติดตามเร็วๆนี้เร็วๆนี้รอบนี้จะเป็นแนวไหนจะเป็นแนวไหนอืมไม่รู้รอติดตามอันนี้ไม่หลุดเลยเหรออันนี้เดือนหนึ่งสองเดือนไม่เกินนี้อันนี้ครับผมที่ญี่ปุ่นไหมครับอะไรนะที่ญี่ปุ่นเราติดตามครับเราติดตามไม่หลุดจริงๆหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรอติดตามกการแสดงไหมครับ อะไรนะการแสดงไหมคะไม่ไม่ไม่บอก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 ไม่ไม่ไม่ถ้าไปยืนหรือเปล่าไม่บอกไม่บอกทุกคนนี่ต้องว้าวแน่นอนใช่ไหมครับพี่สมเด็จก็มั้งครับน่าจะว้าวผลงานีท้าทายจับยังไงบ้างอะไรนะผลงานีท้าทายจับยังไงบ้างจริงๆท้าทายไหมมันก็ท้าทายทุกครั้งที่แบบเรามีโอกาสได้ไปทํางานแหละต่อจะให้เป็นรูปแบบงานเดิมแต่ว่า เราไปถึงหน้างานเงี้ยเราก็รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างเราจะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีๆมากแค่ไหนัก็ท้าทายทุกครั้งที่ไปเตรียมตัวหนักไหมครับกับงานที่ที่จะเกิดขึ้นยังครับยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมัะไม่ไม่ไม่รอรอดูได้ดูได้ดูได้เห็นเมื่อไหร่อ่ะอะไรครับจะได้เห็นเมื่อไหร่จะอัปเดตเมืไหร่ดูเร็วๆนี้ครับผมกันปีนี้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 ครับ ก็เป็นเหมือนงานเขาเรียกกันว่างานประจําปีสำหรับในพี่พี่แฟนคลับนะเขาเรียกว่าแบบคอนเสิร์ตงานเราเป็นงานหนุงานประจําปีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะพยายามจัดให้แบบทุกคนได้แบบกลับมาหาการได้กลับมาเจอกันพวกหลายๆคนก็อาจจะมีคนที่แบบตามผมนะอาจจะไปตามบ้านอื่นอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะเชิญชวนแบบกลับมาหากันบ้างคือสุดยอดมิวสิกนั้นใช่แบชูโฮมแบม ใช่ครับผมจริงรูปแบบงานครั้งนี้เราไม่ได้อยากจะจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเป็นอะไรจริงจังมากขนาดนั้นเราอยากจะจัดเป็นในรูปแบบง่ายๆเป็นกันเองแล้วกันเกสก็คนใกล้ตัวแถวๆนี้เปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่หลุดอะไรเลยวันนี้วันนี้คุณแขกงแบเชิญใช่ใช่ใช่วันนี้นอนเยอะเอาวันไหนวันไหนนะถึงวันไหนวันที่14ธันวาคมนะครับผมก็กดบัตร หมดเรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเตรียมข้อเข่าให้พร้อมแล้วไปลุยกันวันที่สิบสี่พันวาร์ครับโอเคครับขอขอหนึ่งนึงครับขอสลับนิดนึงนะครับน้องครับครับนักคิดว่าเสน่ห์ของเลโก้เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวของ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 นี่คืออะไรเสน่ห์ของเลโก้เหรอครับเสน่ห์ของเลโก้คืออะไรผมว่ามันเป็นสิ่งที่ timeless ละกันเพราะว่าเราอย่างที่บอกคือเรา อยู่กับเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆเนาะจนโตโตมาถึงทุกวันนี้เลโก้ Lego ก็ยังได้รับความนิยมอยู่แล้วเราก็สามารถใช้เลโก้เนี้ยสา,ารสัมพันธ์กับคนในครอบครัวได้สามารถชวนพ่อชวนคุณแม่ชวนพ,พ,พ,พี่พ,พี่น้องๆทุกคนเนี้ยมาต่อแบบมาใช้เวลาร่วมกันได้ก็ถือว่าเป็นสิน,นีนรักน่ารักมากครับผมสุดท้ายเลยครับกับถ้าเลโก้มีคาแรคเตอร์ส่งจับออกมานะครับอยากให้เป็นตันเป็คาแรคเตอร์อะไรเป็นเป็นพ่อแมวแล้วกันครับผมเพราะผมมีลูกลูกชายสองคนครับเป็นแมว Son amigos de